สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะเรื่องราวแรกในวันนี้นะคะเรามาดูกันที่เรื่องราวการประชุม FAO ประจำภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิก เพื่อเป็นการแสดงศักยภาพการเกษตรไทยในเวทีโลก พร้อมเดินหน้าความร่วมมือเพื่อพลิกโฉมระบบเกษตรและอาหาร เพื่อเป็นการผลิตที่ยั่งยืนค่ะโดยทางด้านนางรัตเกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรี รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะเปิดเผย ประเทศไทยได้เข้าร่วมการประชุมสมัชชาองค์การอาหาร และการเกษตรแห่งสหประชาชาติ ประจำภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิก ระดับรัฐมนตรีครั้งที่ 37 ระหว่างวันที่ 19 ถึง 22 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ณ กรุงโคลัมโบ สาธารณรัฐสังคมนิยม ประชาธิปไตยศรีลังกา และได้ร่วมแสดงศักยภาพการเกษตรไทยในเวทีโลก และย้ำความพร้อมในการเดินหน้าความร่วมมือเพื่อพลิกโฉมระบบเกษตรและอาหาร เพื่อการผลิตที่ยั่งยืนค่ะโดยการประชุมในครั้งนี้นะคะก็มีรัฐมนตรีด้านการเกษตรจากทวีปเอเชียและแปซิฟิกจำนวน 13 ประเทศ และรัฐมนตรีช่วยว่าการเกษตรจำนวน 11 ประเทศเข้าร่วม โดยประเทศไทย นายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของไทยโดยได้รับเกียรติจากนายรานิลวิกรมสิงเห ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกา ให้เป็นประธานในพิธี และร่วมกล่าวเปิดการประชุม ในการประชุมครั้งนี้ประเทศไทยก็ใช้โอกาสย้ำถึงความพร้อมที่จะสนับสนุนการดำเนินงานของ FAO อย่างต่อเนื่อง และพร้อมที่จะร่วมเดินหน้าบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติที่ยั่งยืน เพื่อการอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพและการดำเนินการด้านสภาพภูมิอากาศ ให้ภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิก เป็นประเทศที่มีความมั่นคงทางอาหาร ยั่งยืน ยืดหยุ่น และเป็นธรรม บรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนร่วมกัน โดยไทยยินดีที่จะแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านเกษตรและอาหาร ที่ไทยมีศักยภาพซึ่งจากความสำเร็จของการเดินทางเยือนศรีลังกาอย่างเป็นทางการของนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีนี้นะคะ ก็สามารถที่จะบรรลุความตกลงการค้าเสรีไทยศรีลังกาหรือ FTA จะมีส่วนสำคัญที่จะช่วยเพิ่มพูนการค้าและการลงทุน รวมไปถึงสนับสนุนการเข้าถึงตลาดในระดับภูมิภาคของทั้งสองประเทศนั้นโดยเฉพาะในด้านเกษตรและอาหาร ซึ่งเป็นกลุ่มสินค้าที่มีศักยภาพและแนวโน้มเติบโตระหว่างกันค่ะ นอกจากนี้นะคะ นายอนุชาก็ยังได้ตอกย้ำอีกด้วยค่ะว่าประเทศไทยก็ให้ความสำคัญ ด้านการสร้างความตระหนักและให้ความรู้แก่ทุกภาคส่วนในการปกป้องดูแล รักษาทรัพยากรดินและน้ำซึ่งเป็นรากฐานของกระบวนการผลิตอาหารระบบนิเวศและสุขภาวะที่ดีของมนุษย์นอกจากนี้ก็มีการดำเนินโครงการเสริมสร้างความสามารถในการรับมือต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในลุ่มน้ำของประเทศไทยด้วยการบริหารจัดการน้ำที่มีประสิทธิภาพและการเกษตรแบบยั่งยืนรวมถึงการพัฒนาระบบบริหารข้อมูลด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเพื่อการชลประทานไทยพร้อมที่จะใช้ศักยภาพในด้านทางการเกษตรและอาหารที่มีนะคะร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์องค์ความรู้และข้อมูลต่างๆเพื่อสร้างระบบการเกษตรอาหารและการผลิตที่ยั่งยืนในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกซึ่งจากการที่นายกรัฐมนตรีได้เดินหน้าไปเจรจาการค้าทำงานเชิงรุกขยายตลาดสินค้าการเกษตรของประเทศไทยโดยเฉพาะการที่ได้ลงนาม FTA ไทยศรีลังกาเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาก็ครอบคลุมความตกลงการค้าสินค้าการค้าบริการการลงทุนกฎว่าด้วยถิ่นกำเนิดสินค้าอุปสรรคทางเทคนิคต่อการค้ากฎหมายและความร่วมมือด้านต่างๆจะช่วยให้เศรษฐกิจไทยค่ะขยายตัวเพิ่มขึ้น 0.02% มูลค่า 80 ล้านดอลลาร์สหรัฐ รวมทั้งขยายการลงทุนและขยายมูลค่าการส่งออกของไทยไปยังศรีลังกาค่ะ และเรื่องราวต่อมาค่ะเรามาดูกันที่การเดินหน้าหารือนะคะระหว่างนายกรัฐมนตรีค่ะและผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะโดยทางด้านนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนายเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธนะคะผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศยืนยันว่าจะไม่มีการลดอัตราดอกเบี้ยนะคะท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าก็ได้ยินมาเหมือนกันค่ะก็เป็นสิทธิ์ของทางผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะแต่ว่าหน้าที่ของตนเองก็คือจะต้องอธิบายให้ฟังถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนความเป็นอิสระและความที่เราไม่ได้เป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงแต่ก็เชื่อว่าตนก็หมายถึงนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะและผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยมีความสำคัญและให้เกียรติซึ่งกันและกันค่ะโดยนายกรัฐมนตรีก็กล่าวยืนยันว่าตนเองมีเหตุผลนะคะในส่วนที่บอกว่า3ข้อเศรษฐกิจไทยไปไม่ได้เรื่องของปิโตรเลียมเรื่องของนักท่องเที่ยวจีนและเรื่องจับจ่ายใช้สอยที่งบประมาณยังไม่ลงมาเรื่องตนเองเชื่อว่ามีการพูดคุยกันอยู่แล้วนะคะโดยให้จีนนำเข้าสินค้าไทยเพิ่มมากขึ้นให้นักท่องเที่ยวจีนมาจับจ่ายใช้สอยประเทศไทยมากขึ้นส่วนเรื่องค่าเดินทางแพงทางด้านนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะคะก็กำลังทำให้ค่าเดินทางถูกลงทำให้มีเงินในกระเป๋ามากขึ้นสามารถจับจ่ายใช้สอยมากยิ่งขึ้นและในส่วนของงบประมาณนะคะทุกคนก็ทราบดีว่าเราใช้นโยบายการขับเคลื่อนเศรษฐกิจซึ่งตอนแรกค่ะคาดว่าจะใช้ได้ในเดือนพฤษภาคมแต่ก็มีความเป็นไปได้มากกว่าที่จะสามารถเริ่มใช้ได้ในเดือนเมษายนเรื่องนี้ทุกฝ่ายก็พยายามทำกันอยู่นะคะ โดยนายกรัฐมนตรีก็กล่าวต่อไปค่ะว่าเรื่องของประชาชนความเดือดร้อนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ และที่ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยพูดออกมา 3 ข้อไม่มีเรื่องประชาชนเลย ตนเองอยากจะให้ท่านกลับไปคิดค่ะว่าวันนี้ประชาชนเดือดร้อน เราช่วยกันได้ แต่คงต้องพูดคุยกันต่อไป ผู้สื่อข่าวก็ถามต่อนะคะว่าในส่วนของรัฐบาลได้ส่งสัญญาณไปแล้วถึง 3 ครั้ง นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าตนเองก็จะทำหน้าที่ครั้งที่ 4 ครั้งที่ 5 ต่อไป วันนี้อยู่ในสังคมที่เจริญและพัฒนาแล้วมีความเห็นต่างก็พูดคุยกันได้ ไม่ได้มีการทะเลาะเบาะแว้งหรือมีบรรยากาศที่ไม่ได้ทำงานร่วมกัน แม้ว่าวันนี้จะยังไม่ได้รับการตอบรับ ก็ยังคงต้องคุยต่อไปและพยายามต่อไปโดยการใช้เหตุและผล ตัวเลขของการชี้นำของเศรษฐกิจต่างๆ ก็บ่งบอกอะไรหลายๆอย่างโดยตัวเลข 2.5 นะคะ ยังมีรูมเหลืออีกตั้งเยอะแยะ ถ้าเกิดมีวิกฤตอะไรเกิดขึ้น 2.5 ไม่ได้เป็นอะไรที่ทำให้ไม่สามารถเคลื่อนนโยบายต่างๆได้ ทางด้านรองผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเองก็เคยมาคุย และอธิบายให้ผมฟัง ก็หมายถึงอธิบายให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะ ฟังแล้วว่าถ้าเราลดอัตราดอกเบี้ยลงไป คนที่มีเงินฝากแบงก์อยู่ ก็จะไปดูในเรื่องของสินทรัพย์เสี่ยงที่มีความเสี่ยงมากยิ่งขึ้น เพื่อหารีเทิร์นที่สูงขึ้นคนที่อยู่ก็คือคนที่อยู่ top ด้านบน แต่วันนี้เราพูดถึงคนที่อยู่ฐานรากมากกว่า ก็อยากให้ท่านคำนึงถึงพี่น้องประชาชนในมิติอื่นๆด้วยนะคะ นี่ก็คือคำกล่าวที่นายกรัฐมนตรีพูดถึงนะคะ ในส่วนของผู้สื่อข่าวก็ถามย้ำค่ะว่าทางผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเคยพูดตรงๆถึงเหตุผลหรือไม่ถึงความเห็นต่างนะคะ ท่านนายกก็บอกว่าก็อธิบายแล้วก็พูดคุยกันไป เป็นเรื่องที่ตนเองพูดคุยกับท่าน ซึ่งต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน โดยผู้สื่อข่าวค่ะก็ถามต่อค่ะว่าการที่ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยบอกว่าการลดอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่ากำหนดจะส่งผลต่อภาวะหนี้ครัวเรือน นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าหนี้ครัวเรือนปัจจุบันเนี่ยก็สูงอยู่แล้ว และก็ไม่สามารถจ่ายดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น แล้วดอกเบี้ยค้างจ่ายไปอยู่ที่ไหน ก็ไปอยู่ที่หนี้ครัวเรือนที่ยิ่งสูงขึ้นไปอีกนะฮะ ผู้สื่อข่าวถามย้ำค่ะว่าจำเป็นที่จะต้องจับเข่าคุยกันแบบจริงจังกับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยอีกครั้งหรือไม่ เนื่องจากนโยบายการเงินและการคลังเนี่ยไม่สอดคล้องกัน ท่านนายกก็บอกว่าก็คงเป็นไปในลักษณะนั้น ส่วนจะนัดเมื่อไหร่ก็ขอให้ถึงเวลาอันสมควรนะคะ นั่นก็คือในส่วนที่นายกรัฐมนตรีพยายามที่จะตอบคำถามสื่อมวลชนนะคะถึงเรื่องราวของการลดภาษี ซึ่งก็ได้มีการต่อรองกับทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยนะคะ ซึ่งผลจะเป็นอย่างไรก็ติดตามกันต่อไปนะคะ แล้วก็เอาใจช่วยให้เจอตรงกลางให้เจอสิ่งที่ดีที่สุด ระหว่างเรื่องราวของการแก้ไขปัญหานี้ค่ะ สุดท้ายค่ะคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันที่เรื่องราวของสารเคมีที่หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะเคยใช้นะคะ นั่นก็คือยาย้อมผมนั่นเองค่ะ โดยทางด้านนายคารมพลพรกลางนะคะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีออกมาเปิดเผย จากกรณีที่มีการเผยแพร่ข่าวผ่านสื่อออนไลน์ว่าการใช้ยาย้อมผมบ่อยๆจะเป็นอันตรายต่อตับหรือไตนั้นทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาก็ได้ชี้แจงค่ะว่าข้อมูลดังกล่าวเป็นรายงานในต่างประเทศนะคะพบผู้ป่วยบางรายมีความผิดปกติของตับและไตสัมพันธ์กับการสัมผัสยาย้อมผมแต่จำนวนเคสเนี่ยก็มีไม่มากปัจจุบันยังไม่มีงานวิจัยที่ชัดว่าสารเคมีที่ใช้เป็นส่วนประกอบในยาย้อมผมเป็นอันตรายต่อตับหรือไตแต่การสัมผัสสารเคมีบ่อยหรือนานเกินไปอาจจะเพิ่มความเสี่ยงต่อสุขภาพทั้งการระคายเคืองหนังศีรษะและการแพ้ซึ่งเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลทั้งนี้สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาก็ได้ตรวจสอบยาย้อมผมอย่างสม่ำเสมอพบว่ายาย้อมผมที่มีเลขใบรับจดแจ้งใช้ชนิดและก็ปริมาณของสารเคมีที่เป็นไปตามมาตรฐานสากลมีความปลอดภัยนะคะในการใช้ก็ขอให้ผู้บริโภคเนี่ยมีความมั่นใจค่ะผู้บริโภคควรจะเลือกซื้อเครื่องสำอางที่มีฉลากภาษาไทยระบุชื่อประเภทเครื่องสำอางแสดงชื่อสารทุกชนิดที่ใช้เป็นส่วนผสมชื่อและที่ตั้งของผู้ผลิตนะคะหรือว่าผู้นำเข้าปริมาณสุทธิครั้งที่ผลิตเดือนปีที่ผลิตเดือนปีที่หมดอายุนะคะสำหรับเครื่องสำอางที่อายุการใช้งานน้อยกว่า30เดือนคำเตือนที่สำคัญที่จะต้องมีก็คือมีเลขใบจดแจ้งนะคะที่ซื้อจากร้านค้าที่น่าเชื่อถือมีหลักแหล่งแน่นอนหรือร้านค้าออนไลน์ที่มีการจดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์กับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเพราะหากใช้แล้วเกิดปัญหาก็จะได้ติดตามย้อนกลับเพื่อตรวจสอบได้ค่ะหากผู้บริโภคพบผลิตภัณฑ์สุขภาพที่สงสัยว่าจะไม่ปลอดภัยก็สามารถที่จะแจ้งร้องเรียนได้นะคะที่สายด่วนอย. 1556 หรือผ่านทาง LINE แอดค่ะ FDA ไทยหรือ Facebook Fanpage นะคะ FDA ไทยหรือทางอีเมลค่ะ 1556@fda.moph.go.th นะคะหรือว่าอีกหนึ่งช่องทางทางไปรษณีย์นะคะส่งไปได้ที่ตู้ปน1556ปนฝ.กระทรวงสาธารณสุขนนทบุรี 11004 หรือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศนะคะนั่นก็คือในส่วนของสุขภาพนะคะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยต้องใช้ยาย้อมผมกันอยู่บ่อยๆอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็เมื่อมีข่าวออกมาทางโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยก็ทำให้หลายๆคนนะคะมีความกังวลใจว่าเอ๊ะผลิตภัณฑ์ที่เราใช้อยู่เนี่ยมันจะเป็นอันตรายจริงหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นอันตรายทำไมถึงมีตาอย.อนุมัติให้ออกมาล่ะคะวันนี้ก็ได้มีการออกมาชี้แจงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะว่าณตอนนี้เนี่ยก็ยังคงใช้สารเคมีหรือว่ายังใช้ส่วนผสมที่ไม่ได้เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะก็ขอให้ไว้วางใจได้ค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เตรียมใจฟูได้เลย ปลายเดือนเมษายนนี้ สำนักงานกปรชวนน้องๆเยาวชนอายุ 18-25 ปี มาเรียนรู้แนวพระราชดำริ กับโครงการ ค่ายเยาวชนรู้งานสืบสานพระราชดำริ RDPB Camp รุ่นที่ 14 ในธีม เยาวชนสานรักพิทักษ์สิ่งแวดล้อมโอบอ้อมสังคมยั่งยืน ณ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดสกลนคร เตรียมตัวให้พร้อม แล้วมาร่วมลงมือปฏิบัติจริง กับฐานเรียนรู้ที่ได้ทั้งสาระความรู้ ความสนุกสนานไปพร้อมกัน ติดตามรายละเอียดได้ที่ www.rdpb.go.th หรือที่ Facebook Fanpage สำนักงานกปรและค่ายเยาวชน RDPB Camp เร็วๆนี้แน่นอน
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย